โอเค สวัสดีครับ วันนี้ มาออกกำลังกายนะครับ หลังเลิกงาน อ่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ คนที่อยากจะสอบท้องถิ่นในปีนี้นะครับ มันมีตำแหน่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นตำแหน่งสายลุยนะครับ ขาลุย สายบู๊นะครับ ก็จะได้ออกพื้นที่ตลอด ก็จะไม่ค่อยได้นั่งอยู่สำนักงาน ก็ต้องออกพื้นที่ตรวจพื้นที่นะครับ ออกไปพบปะกับพี่น้องประชาชนในเขต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำแหน่งที่พูดถึงเนี่ย นะครับ จริงๆมันมีมันมีสองตำแหน่งนะ เอ่อตำแหน่งที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือ สายงานเทศกิจนะครับ ก็คือนักจัดการงานเทศกิจ แล้วก็ เจ้าพนักงานเทศกิจ แล้วก็อีกส่วนตำแหน่งหนึ่งนี่ก็จะเป็นตำแหน่ง นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็ เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาตำแหน่งเทศกิจมาเล่าให้ฟังว่าสำหรับคนที่สนใจนะฮะเขามี ภารกิจหน้าที่ยังไงนะครับสำหรับเทศกิจ แล้วก็ จะเตรียมตัวไปสอบเนี่ยจะต้องอ่านอะไรบ้าง จะต้องมีคุณสมบัติอะไรนะครับ เดี๋ยวตามไปดูในคลิปวิดีโอกันเลยนะครับไป โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่จะเตรียมสอบท้องถิ่นด้วยนะครับแอดมินลูกชาวนาครับผมวันนี้เอาตำแหน่งเจ้าพนักงานเทศกิจนะครับมาเล่าให้ฟังว่าตำแหน่งนี้เนี่ยน่าสนใจหรือเปล่ามีลักษณะงานหน้าที่ที่จะต้องทำงานเนี่ย ยังไงบ้างนะครับรวมถึงคุณสมบัตินะครับจบอะไรมาถึงจะสอบตำแหน่งนี้ได้เนาะ โอเคไปดูที่ตำแหน่งว่างกันครับก็ถือว่าว่างค่อนข้างน้อยนะครับทั่วประเทศเนี่ยสิบห้าอัตรา นะครับ ภาคกลางก็รวมทั้งหมดก็หกอัตรานะครับภาคอีสานก็น้อยจังสองอัตรา ภาคเหนือก็สองนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็ห้าอัตราตามที่ปรากฏในคลิปเลยนะครับ เอ่ออย่าลืมว่าตำแหน่งที่ว่างเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งว่างในการบรรจุครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่ใครที่สอบขึ้นบัญชีไว้เนี่ยก็จะได้เอ่อเรียกบรรจุเรื่อยๆนะครับตามความต้องการใช้ตำแหน่ง ถือว่าก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับในตำแหน่งนี้โอเคครับผม ทีนี้เรามาดูว่าสายงานเทศกิจเนี่ยนะครับเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างที่ผมบอกว่าเป็นสายลุย สายบู๊เนี่ยจริงๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็ได้สรุปมาให้ฟังคร่าวๆดังนี้ครับคืองานสายงานเทศกิจเนี่ยเป็นงานที่จะต้อง ลงพื้นที่ซะส่วนมากนะครับออกตรวจตลาดตรวจทางเท้าทางสาธารณะนะครับ เพื่อที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในเขตท้องถิ่นของตนเอง ซึ่ง รวมถึงการตรวจตาการกระทำผิด หรือการละเมิดข้อบัญญัติท้องถิ่น ซึ่งท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีอำนาจในการออกข้อบัญญัติ เรียกง่ายๆว่ามันเป็นกฎหมายในระดับท้องถิ่นนั่นแหละ ซึ่งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยก็จะต้องไป รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ ดูว่ามีการกระทำผิดหรือฝ่าฝืนหรือเปล่า รวมถึงการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นนะครับในข่าวว่าเทศกิจเนี่ยไปทะเลาะกับวินมอเตอร์ไซค์บ้าง ไปทะเลาะกับพ่อค้าแม่ขายบ้าง นั่นแหละครับคือลักษณะงานของเทศกิจที่จะต้องไป พบปะกับประชาชนนะ เพราะว่าต้องไปทำตามหน้าที่นะครับซึ่งหลายๆครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจ หลายๆฝ่าย แต่ด้วยหน้าที่นั้นก็จะต้องทำนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะงานคร่าวๆของ สายงานเทศกิจนะครับ ใครที่ชอบงานลักษณะนี้นะครับ ถือว่าเป็นสายบู๊สายลุย สายออกพื้นที่นะครับ ออกตรวจต่างๆ รวมถึงในกรณีบางครั้งเนี่ยท้องถิ่นอาจจะมีการจัดงานใช่ไหมครับ งานลอยกระทงเอ่ยปีใหม่สงกรานต์อะไรแบบเนี้ย เทศกิจเนี่ยก็จะต้องไปอำนวยความสะดวกในเรื่องของเอ่อการดูแลความเรียบร้อยนะครับ การจราจรต่างๆด้วย อันนี้ก็รวมอยู่ในงานของเทศกิจนะครับ โอเค โอเคครับ ทีนี้ผมก็ได้ไปค้นหาความหมายของคำว่าเทศกิจนะครับ ซึ่งคำว่าเทศกิจเนี่ยก็หมายถึงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นดูแลความสะอาดนะครับ ความเรียบร้อยภายในท้องถิ่น อย่างที่เราได้คุยกันว่า สายงานเทศกิจเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อย แล้วก็ออกพื้นที่เป็นหลักนะครับผม ซึ่งงานที่เขาออกไปเนี่ยก็จะไป ออกไปตรวจสอบการจัดระเบียบนะครับของตลาดสดหาบเร่แผงลอยในจุดต่างๆที่ จุดที่ไหนที่ขายได้ขายไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ไปขายตรงที่เขาห้ามขายเนี่ยก็อาจจะมีมาตรการในการปรับ ซึ่งตรงนี้แหละถือว่าเป็นงานหลักเลยที่เทศกิจเนี่ยจะต้องทำนะครับ ถือว่าเป็นงานที่สนุกท้าทายอยู่เหมือนกันนะนะครับ ถ้าใครที่ชอบงานลักษณะนี้เนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับก็จะพูดถึง วุฒิการศึกษาที่สามารถสอบสายงานนี้ได้ สายงานนี้เนี่ยเป็นระดับทั่วไปนะครับ เป็นสายทั่วไประดับปฏิบัติงาน ซึ่งวุฒิที่จบ ปวช ปวท ปวส รวมถึงปริญญาตรีเนี่ยในทุกสาขาวิชานะครับ ก็จะสอบ เจ้าพนักงานเทศกิจได้ นะครับ ซึ่งวุฒิการศึกษาแต่ละวุฒิเนี่ยก็จะมีเงินเดือนที่ต่างกันนะครับ สามารถดูได้ตามที่ปรากฏเลยนะครับ รวมถึงใครที่จบปริญญาตรีก็สามารถลดระดับ เพื่อที่จะไปสอบตำแหน่งนี้ได้เหมือนกัน ก็จะได้รับเงินเดือนเท่ากับวุฒิปวสนะครับ ก็ปริญญาตรีทุกสาขาเลย สามารถลดระดับไปสอบได้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบสายงานนี้ก็ลองดูนะครับผม โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของ เนื้อหาการสอบนะครับ เนื้อหาการสอบเนี่ย ภาคกอไก่เนี่ยนะครับ ภาคความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยก็สอบเหมือนกันกับตำแหน่งอื่นเลย สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในส่วนของภาคกอ นะ ส่วนของภาคขอนะครับ ก็มีกฎหมาย หลายๆตัวที่ จะต้องใช้ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นพรบข้อมูลข่าวสาร พรบความรับผิดทางละเมิดเจ้าหน้าที่นะครับ พรบการจอดรถในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เห็นไหมครับ รวมถึงพรบ รักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบ พรบการสาธารณสุขนะครับ หลายๆพรบเนี่ยก็เป็นพรบที่เราจะต้องเอาไปใช้ในการทำงานนั่นแหละนะครับ อันนี้คือส่วนของภาคขอ ซึ่งคะแนนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ก็เราก็จะต้องสอบให้ได้หกสิบคะแนนขึ้นไปถึงจะผ่านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆที่ เล็งตำแหน่งนี้ไว้ นะครับ ไม่แน่ใจนะว่ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจหรือว่าอาจจะมุ่งมั่นที่จะสอบให้ได้หรือเปล่านะครับ หลักๆผมยังมองว่าตำแหน่งนี้เนี่ยก็ยังน่าสนใจนะครับ งานสนุกไม่ได้น่าเบื่อนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องทำงานในออฟฟิศทำงานในสำนักงานตลอด แต่ก็ ต้องหนีไม่พ้นนะ ก็จะต้องทำเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะมีความหลากหลายนะครับ อาจจะทำงานในออฟฟิศบ้าง แล้วก็ออกไปข้างนอกบ้างสลับกันไป ก็แล้วแต่เราจะได้รับผิดชอบงานในส่วนไหนนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบตำแหน่งนี้ก็ลองศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนมีความฝันครับ แต่การที่จะทำให้ความฝันกลายเป็นความจริง คือการลงมือทำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ